สวัสดีค่ะ วันนี้พาทำฟักทองบวดกะทิสดนะคะ มีฟักทองเลือกที่เนื้อหนาๆนะคะ เลือกแก่ๆหนาๆอร่อย จะเป็นมันๆหน่อยนะคะ ใบเตย2ใบ ปูนเคี้ยวหมาก ปูนแดงนะคะ แล้วก็มีเกลือมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบเนาะ น้ำที่ใช้คั้นกะทินะคะ เป็นน้ำอุ่น จะคั้นแล้วได้กะทิที่ดีค่ะ ใส่น้ำลงไปสักนิดหนึ่งแล้วคั้นเอาหัวก่อน แยกไว้ต่างหาก คั้นกะทิด้วยน้ำอุ่นเราจะได้กะทิที่มัน แยกไว้ต่างหากนะคะ อันนี้เป็นน้ำแรกนี่แยกไว้ต่างหาก ครั้งแรกนี่แยกไว้ต่างหากนะคะ แล้วคั้นต่ออีกสัก2ครั้งหรือ3ครั้งค่ะ ที่เราคั้นอีก2ครั้งนะคะ นี่คือหางกะทิ เราจะมาทำน้ำปูนใสนะคะ1ขันนี้จะตักได้ 1,200 กรัม ปูนแดงเคี้ยวหมากค่ะ ใส่ลงไป รีบๆขยำนะคะ เดี๋ยวมือเหี่ยวนะ ปูนแดงเวลาขยำใส่ในกระมังพลาสติกค่ะ ใส่อลูมิเนียมไม่ได้ จะใส่ได้คือพลาสติกหรือสเตนเลสแท้ ไม่อย่างนั้นเขากัดค่ะ เสีย ตั้งพักไว้10นาที เขาจะมีแข็งหน่อยตรงกระจุกนะคะ ตรงขั้วเนี่ย ประมาณสักครึ่งนิ้วเนี่ย ตรงนี้ต้องเอาออกแข็ง ตรงนี้ค่ะ ต้องเฉือนออกไปเลย เสร็จแล้วหั่นชิ้นเท่าๆกันนะคะ หนาบางพอๆกันแล้วค่ะ แช่เขาไว้แค่2 นาทีค่ะ 2 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเรานำไปล้างนะ อย่านานค่ะ แช่นานก็จะเหนียวไปแข็งไป แค่นี้ละค่ะ แค่เพียง 2-3 นาทีพอนะคะนำไปล้างค่ะ หางกะทิลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องท่วมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาเดือดมาแล้วเขาก็จะ ซุดลงไป ใบเตย2 ใบ นำไปต้มค่ะ แต่นี้ปรุงเลยค่ะ ปรุงความหวานที่เราชอบ ใส่เกลือนิดหน่อย เราไม่ได้บอกว่าความหวานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรากะได้เนาะตรงนี้เนาะ ก็มีเพียงเกลือและน้ำตาล เราจะใช้เกลือเม็ดที่2 กรัม น้ำตาลทรายกะเอาค่ะ ชอบหวานใส่ไปตามนั้นนะคะ ตามที่เราชอบค่ะ คน พอได้ประมาณนี้แล้วใบเตยเอาออกแล้วค่ะ ใบเตยเราจะไม่เอาละ แต่แล้วชิมเลยค่ะ ชิมรสที่เราชอบนะคะ แค่นี้ละค่ะ ดีละ สุกละ สุกแล้วใส่หัวกะทิไปค่ะ แค่นี้ก็พอ ให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่ง อย่าเดือดนานนะคะ ให้เขาเดือดแป๊บหนึ่ง เดือดขึ้นมาให้ทั่วดีแล้วปิดเลยค่ะ พอละ